อันว่าสิกวาดอันงาคูนออกอยู่
แต่เก่า
ใส่มาเบิ่งกันน่ะ
นั่นไหม
อ๋อแมงจีนูนน้อยเทิงน้อยเทิงทอง โอ้ยแมงจีนูนอยู่หน้าเรือนข่อยพี่น้องเอ้ยยายหมวยเรามาไต่เทิงแมงจีนูนน้อยเทิงแมงจีนูนทอง พุ่นมันบ่นอยู่เทิงๆพุ่นน่ะมันบ่ลงมานี่แมงจีนูนน้อย ตำใส่บักม่วง เอาบินไปจ้อยเสียล่ะ มันเสียงมันบ่นมันบ่ลงมา
กระเทืองเดือนไงพ่อ
เสร็จแล้วได้หลายปานใดล่ะโอ้ย
โอ้หัวกระไต่
เอ๊ะบินตำหน้าผากคน โอ้ยมันกินนุ่นทองตน
แต่ตอนมันมีใบมันนี่ผูบุ่มเลยเด้อ นี่แหม่นี่เด้ปลายโคโดอยู่นี่แหม่
โอ้ยมันมากินดอกมันตัวนี้
ง่วงมันง่วง
อันดอกคูณเฮือนเขาเจ้าอันเป็นดอกโลนบ่ล่ะเฮือนข่อยหัวก็เป็นแมงจีนูนมากินดอก คูณ
ง่วงมันง่วงมันเหลียวมองมาไกลๆทั่วบุกขึ้นลุกลง
<laughs> เพิ่นพากันหาไม้สาวมาต่อย
มันก็สิว่าพากันเฮ็ดอีหยัง มากินหญ้าอยู่ดีๆ นี่แม่นดีนะ
หั้นเด้มันจับคู่กันลงมาแล้วนั่นแหมนั่นๆๆอยู่ซื่อหัวไฟฉายเจ้านั่น
เด้ โอ้ยวังคำบ่นบักคักบ่นบินวน
เอ้าข้อยก็บอกแต่เจ้าแต่มื้อพู้นเด้ พู้นเด้นั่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 นเด้มันลงมาแล้วนั่น เทื่อละตัวสองตัวนั่น
โอ้ย
<laughs> เทื่อละตัวสองตัว
มัน กระตรง
เอ๊ะอิหยังล่ะ
บนทั้งฟ้าบ่
โอ้ฟังเสียงมันอยู่เทิงๆพู้น
แม่คือนั่นแต่เป็นเวียน นี่จะ2 ทุ่มแล้ว
ไปเฮ็ดแนวอื่นนี่แหม มันบ่นคือเอามันตัว
เสียงมันบินพึ่งๆอยู่เทิงพู้น โอ้มันสิได้กลัวซ้ำบ่ล่ะยายหมวยเจ้า
โอ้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 ยเฮ็ดแฮงหลายมันสิถูกหัวข้อย
ถึกหลอดไฟนี่แตกเลย ไปเด้อ
เอ้า บ่เก็บซ้ำบ่ โอ้ย พี่เด้ยายหมวยมันลงมาพี่มันลงมาสาดเจ้าล่ะพี่ พี่ ข้อยคร้านล้างมือข้อยบ่เก็บนำเจ้าเดะข้อยคร้านล้างมือ นี่แมงจีนูนทองนี่นั่น
แต่เก่าไกลจำนี่มันผูบุ่มเลยเด้
แม่นอยู่เต็มสาด ปีกายนี่บ่รึปีใดที่เราไต่เต็มสาดแหม
อืม
บ่ลงหรอกเว้ย
อืมมันบ่น
มื้อรุ่นจั่งมาไต่ นี่ตัวนึง
นี่
ต้นมีต้นดอกปีบพ่อใหญ่สาสวงว่าหันโอ้ย
นี่มีแต่ นี่ใส่ใส่ใส่บ่ลงมันจับเพื่อ
อีเหี่ยวถือหัวข่อยเด้อ
โอ้ย เออพอเนาะ
พอแล้ว มันบ่ลงดอก
มื้อรุ่นยังมาไต่ใหม่ มือมันบนมือแรกอันมือมืดๆนั่นแหม อันที่บอกมื้อนั้นแหม
อันนี้เดือนงานแหมเกี่ยงบักคักนึง
เดือนหงายนำล่ะวะเดือนหงายมันล่ะบ่ลง
อิหยัง
พนักงานเก็บแมงจีนูนซอย
ใช่
เด้ <laughs> ตบปับปับอยู่
ตกใจว่าหยังนั่นนะ
<laughs> ตบแมงจีนูนอยู่ปับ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 อยู่
เป็นดอกก็บ่ได้ตัวมัน อันช่วงปีกายนี่ ปีว่าหั่น ตกลงยามใดอัน หัวก็กินหมากมันแหม
เดือนมันหงาย เดือนมันหงายพี่น้องมันละบินวนอยู่เทิงๆมันบ่ยอมลงต้องไต่เดือนมืดๆคันว่าซั้นก็สิได้ก้อยอยู่
อันนี้มันถอดไว้ทำไม